สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมปรินเตอร์ Epson นะครับ ตัว แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะซ่อมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โดยครั้งนี้เราจะซ่อมโดยใช้ นี่ ที่ฉีดจมูกคีรินนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วก็ไปฉีดจมูกคีริน <laughs> ไม่ใช่ครับ ล้อเล่นครับ คือไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็เลยจะเอามาใช้ในการล้างหมึกนะครับของปรินเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดครั้งนี้ล้างไม่ได้แล้วเนี่ย ผมก็ยอมแล้วครับ <laughs> คงต้องส่งช่างจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะซ่อมมันยังไงนะครับ อ่ะนะครับ โอเคครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราก็จะขันน็อตนะครับ ขันน็อตที่ปรินเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อเปิดฝาของมันนะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้เราจะเอาตัวตัวนี้ครับ ตัวหมึกเนี่ยนะครับ แกะหมึกออก แล้วคราวนี้เราจะล้างมันด้วยการใช้ที่ฉีดจมูกคีรินเนี่ยครับ <laughs> ไปฉีดแล้วก็ล้างหัวนะครับ อ่ะโอเค ต่อมาเราก็นี่ครับ ในปรินเตอร์เนี่ยมันจะมีเดือยตรงขาวๆตรงนี้นะครับ เราก็หมุนก่อนนะครับ ขอเตือนว่าเวลาทำอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือดึงถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ คราวนี้พอเราหมุนเดือยนะครับ อ่า หมุนเดือย เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกครับ เดือย เดือยตัวนี้จะช่วยคลายตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็พอหมุนเดือยเสร็จใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาฟึบลง อ่ะ พอเลื่อนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแกะตัวหมึกตัวนี้ออกครับ นี่ครับ แกะตัวนี้ออก อ่า แบบนี้ นี่ครับ นี่เราจะเห็นว่าหมึกตัวนี้นะครับ มันเต็มอยู่ แต่เวลาปริ้นเนี่ยสีเหลืองไม่ออกนะครับ ฉะนั้นเราจะลองล้างหัวดูนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีนี่ครับ มันจะมีตัวนี้ครับเป็นที่ที่น้ำหมึกไหลลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทำวิธีนี้ไม่ได้เนี่ย ผมจะต้องแกะตัวนี้นะครับ แกะตัวนี้มาแล้วก็ล้าง ซึ่งผมไม่ถนัดมาก <laughs> ผมไม่ถนัดเลย ผมก็จะไม่ทำมันครับ เพราะมันมีโอกาสที่จะเสียได้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปเอาหลอดตัวนี้นะครับ ไปดูดน้ำ แล้วก็จะมาทำการล้างนะครับ คราวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ผมจะเอาหัวตัวนี้ครับ มาเสียบเข้ากับตรงนี้ หลังจากนั้นผมก็จะล้างมันนะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ไม่ถนัด เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปตั้งไว้นะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับ คราวนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราเนี่ยก็จะ ลองทำการเปิดเครื่องดูนะครับ ลองมาลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้เชื่อไหมครับว่าเทคที่สามแล้วนะครับ <laughs> สุดท้ายมันก็ไม่ได้ครับ โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า สีเหลืองไม่ออกนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมก็พยายามที่สุดแล้วนะครับ พยายามลองล้างแบบ ล้างจากตัวหัวฉีดทั้งหาอุปกรณ์ทั้งอะไรอย่างนี้ครับ มาล้างแล้วสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องแกะตัวหัวฉีดนะครับ ไปให้ร้านซ่อม แต่ผมคงไม่แกะหรอกครับ ผมก็คงจะส่งให้ร้านทั้งเครื่องเลยครับ เพราะว่า ผมลองล้างแล้ว ผมลอง ดูดหมึกแล้ว ลองใช้ซอฟต์แวร์ดูลองใช้ฮาร์ดแวร์แล้วไม่ได้ครับ สุดท้ายก็คงต้องถึงมือช่างนะครับ สำหรับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ